สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกท่านหลีกหนีความวุ่นวายไปสัมผัสกับอีกมุมหนึ่งของประเทศไทย ที่ซึ่งความเงียบสงบและความเป็นธรรมชาติยังคงครองความเป็นใหญ่ ที่นี่คืออำเภอเกาะกูดจังหวัดตราด สถานที่ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นอำเภอที่มีจำนวนประชากรน้อยที่สุดในประเทศไทย คุณเคยสงสัยไหมว่าจะมีสถานที่แบบนี้หลงเหลืออยู่ในเมืองไทยของเราด้วยหรือเปล่า เกาะที่ผู้คนอาศัยอยู่น้อยนิดจนแทบจะนับคนได้ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุกเรื่องราวของเกาะกูด ทั้งเสน่ห์ทางธรรมชาติวิถีชีวิตที่เรียบง่าย และเหตุผลที่ทำให้ที่นี่มีประชากรน้อยที่สุดในประเทศ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วออกเดินทางสู่ดินแดนแห่งความสงบนี้ไปพร้อมกันเลยค่ะ เกาะกูดเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดตราด ตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของประเทศไทยในฝั่งทะเลอ่าวไทย ถึงแม้จะเป็นเกาะขนาดใหญ่เป็นอันดับ 4 ของประเทศ แต่กลับมีบรรยากาศที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ที่นี่ไม่มีความวุ่นวายของเมืองใหญ่ ไม่มีแสงสีเสียงที่ฉูดฉาด สิ่งที่คุณจะได้สัมผัสคือความเงียบสงบ ความเป็นส่วนตัว และธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ เกาะกูดมีภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งภูเขาสูงชันที่ปกคลุมด้วยป่าดิบชื้นอันเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร มีน้ำตกสวยงามหลายแห่งที่เป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญ เช่นน้ำตกคลองเจ้า นอกจากนี้ยังมีชายหาดที่ขาวสะอาด น้ำทะเลใสแจ๋ว เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจ และป่าชายเลนที่ยังคงความสมบูรณ์ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลนานาชนิด วิถีชีวิตของผู้คนส่วนใหญ่บนเกาะกูดยังคงผูกพันอยู่กับการทำสวนยางพารา สวนมะพร้าว และการประมงพื้นบ้านอย่างเรียบง่าย จากข้อมูลล่าสุดในปีพุทธศักราช 2564 อำเภอเกาะกูดมีจำนวนประชากรเพียงประมาณ 2,679 คนเท่านั้น ฟังดูน่าตกใจใช่ไหมคะ สำหรับเกาะที่มีขนาดใหญ่ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกาะกูดยังคงมีประชากรเบาบางเช่นนี้ แม้จะมีประชากรน้อย แต่เกาะกูดก็เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ซ่อนเร้น รอให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัส ที่นี่มีชายหาดที่สวยงามและเงียบสงบมากมาย น้ำทะเลใสจนเห็นพื้นทราย เหมาะสำหรับการพักผ่อน ดำน้ำตื้นหรือพายเรือคายัก อำเภอเกาะกูดอาจจะเป็นสถานที่ที่มีจำนวนประชากรน้อยที่สุดในประเทศไทย แต่ในความเงียบสงบนั้นกลับซ่อนไว้ด้วยความงดงามของธรรมชาติ วิถีชีวิตที่เรียบง่ายและเสน่ห์ที่น่าค้นหา เกาะกูดยังคงรักษาความเป็นธรรมชาติไว้ได้มาก หวังว่าเรื่องราวของเกาะกูดในวันนี้ จะทำให้ทุกท่านได้รู้จัก และอยากที่จะไปสัมผัสความงามของสถานที่แห่งนี้ด้วยตัวเองนะคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่โหยหาความเงียบสงบและความเป็นธรรมชาติ เกาะกูดอาจเป็นจุดหมายปลายทางที่คุณกำลังมองหาอยู่ก็เป็นได้ คุณคิดอย่างไรกับเรื่องราวของเกาะกูดบ้างคะ เคยไปเที่ยวเกาะกูดมาแล้วหรือยัง หรือมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับจำนวนประชากรที่น้อยที่สุดในประเทศไทย สามารถคอมเมนต์บอกเล่ากันได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวการท่องเที่ยวและสาระน่ารู้ดีๆ